โย่ก็กราบสวัสดีครับวันนี้พี่ก็จะมาอยู่ใน map Plants vs Brainrots นั่นเองนะครับผมก็จะเป็น map ที่เปิดมาใหม่แล้วนะครับผมแล้วก็จะมีสคริปต์ที่เข้ามาแจกใหม่นะครับแล้วก็จะเป็นสคริปต์ที่ไม่มีคีย์ด้วยนะครับตอนนี้ฟังก์ชันก็น่าจะมียังไม่เยอะนะครับผมแต่ก็สามารถใช้ได้ทุกฟังก์ชันเลยนะครับผมสำหรับสคริปต์ที่ไม่มีคีย์ตัวนี้นะครับผมแล้วพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้เสร็จแล้วนะครับก็สามารถไปโหลดแล้วก็เอามาใช้ได้เลยนะครับอย่างอื่นที่พี่จะมารีวิวอย่างแรกนะครับผมเรามาที่เมนูฟาร์มตรงนี้เลยนะครับถ้าใครใส่สคริปต์มาแล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นประมาณนี้เลยนะครับหน้าตา ยู ไอ แต่ก็ยังไม่เป็นภาษาไทยนะครับผมเราสามารถเลือกไอ้พวกนี้ด้วยนะครับผมเป็นระดับเลือด High หรือว่าระดับเลือด Low นะครับเราสามารถ auto ตีระยะไกลได้ด้วยนะครับผมสำหรับฟังก์ชันตัวนี้นะครับเราก็เลือกไปทั้งสองอันเลยก็ได้นะครับผมสำหรับสคริปต์ตัวนี้นะแล้วก็ movement ในการตีนะครับผมเราสามารถถือไม้แบตหรือว่าไม้เบสบอลอันนี้นะครับผมเอาไปตีได้ด้วยนะครับแล้วก็กด movement เป็น teleport ก็ได้หรือว่า walk ก็ได้นะครับผมถ้าปรับเป็น teleport อย่างเงี้ยเราก็สามารถกดมันก็จะเดินไปแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับใครที่ติ๊ก teleport ออกนะครับมันก็จะตีให้เราแบบนี้เลยนะครับถ้าใครแบบว่ายังไม่มีตัวไอ้พวก Plant ตรงนี้นะครับผมมันก็สามารถใช้ตัวละครของเราไปตีได้ด้วยนะครับผมสำหรับสคริปต์ตัวนี้หรือว่าถ้าใครอยากวาร์ปไปนะครับก็กดกากบาท walk to อันนี้ออกนะครับผมแล้วก็กด ที พี ตรงนี้นะครับมันก็จะ ที พี มาแบบนี้เลยนะครับผมมันก็จะเกิดอาการกระตุกนิดนึงนะครับผมมันก็จะยึกๆยักๆแบบนี้เลยนะครับเพราะว่ามันวาร์ปติดตัวไงมันตีได้ทุกตัวเลยนะครับผมนี่เห็นไหมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับฟังก์ชันอันนี้นะพี่ก็ขอปิดไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่าพี่ใช้ Plant แบบยิงเอาไงพี่ไม่ได้ใช้ตัวนั้นนะครับผมแต่ก็ระดับ Mythic ก็จะออกแล้วนะครับผมอีกประมาณสิบเอ็ดตัวมันก็จะออกแล้วนะเนี่ยเหลือสิบตัวนะครับก็ฟังก์ชันต่อไปนะครับผมก็คือการที่เรา auto rebirth ได้นั่นเองนะครับเราก็มาสังเกตตรงนี้นะครับผมมันมันจะมีปุ่ม rebirth ตรงนี้นะครับเราก็ทำให้มันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมันก็จะ auto rebirth ให้เราอัตโนมัตินั่นเองนะครับแค่เรากดเปิดไว้มันก็จะทำให้เองเลยนะแล้วก็จะมี auto equip base ตรงนี้นะครับผมหรือว่า base ตรงนี้นะครับมันก็จะสามารถทำให้เราแบบว่าวางตัวไอ้พวก Brainrot ตรงนี้นะครับผมปั๊มเงินให้ตัวที่มันดีที่สุดเอามาปั๊มเงินให้เรานะครับผมสมมติว่าพี่กดไปอย่างเงี้ยมันก็จะ reset ตัวให้เรานะครับผมมันก็จะเลือกตัวที่มันดีที่สุดมาใส่ตรงนี้ให้นะน้องชายก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับฟังก์ชันอันนี้นะก็เปิดก็ได้ปิดก็ได้นะครับผมสำหรับสคริปต์ตัวนี้เอ้ยไม่ใช่ดิฟังก์ชันตัวนี้นะครับส่วนอันต่อไปนะครับก็คือการ Auto Buy Plant Roll นะตรงนี้นะครับผมเราสามารถกดตรงนี้ได้นะครับผมมันก็จะ Auto Buy ให้เราด้วยได้ด้วยนะครับผมสำหรับฟังก์ชันอันนี้นะและฟังก์ชันต่อไปนะครับผมเราก็สามารถ Auto Fusion ได้ด้วยนะครับมันก็จะมีไอ้พวกกล่องหรือว่าไอ้พวกตู้ Fusion อยู่ตรงนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าจะทำได้มันต้อง rebirth หนึ่งครั้งไปก่อนนะครับผมตอนนี้พี่ก็ยังไม่สามารถ rebirth ได้เพราะว่ามันยังไม่ rebirth ให้พี่นะครับผมพี่ก็ทำได้แค่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมจะ rebirth นะครับก็ถ้าใคร rebirth หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับผมเอ้ยถ้าใคร rebirth หนึ่งครั้งไปแล้วนะครับผมก็สามารถมา auto rebirth ตรงนี้ได้นะน้องชายก็สามารถทำได้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีฟังก์ชัน shop ตรงนี้นะครับก็สามารถ auto buy ได้ด้วยนะครับผมไม่ว่าเราจะเลือกเป็นไอ้พวกผลไม้หรือว่า ไอ้พวกอะไรนะไอ้พวก plant นะครับผมไอ้ cactus tomato อันนี้ตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถกด auto buy นะครับผมถ้ามันมีมาขายนะแล้วก็สามารถ buy เกียร์อัตโนมัติได้ด้วยนะครับผมสมมุติว่าพี่จะ buy all อย่างเงี้ยพี่เปิด all ไว้นะครับผมแล้วก็กดอันนี้ลงนะน้องชายมันก็จะกดยากนิดหนึ่งนะครับผมแล้วก็กด auto buy ตรงนี้นะครับเห็นไหมสังเกตว่าเงินเราก็ลดไปประมาณหนึ่งนะครับผมมันก็จะ buy ให้เราประมาณนี้เลยถ้ามันมีขายนะน้องชายก็สคริปต์ฟังก์ชันมันก็จะมีประมาณนี้แหละน้องชายเป็นสคริปต์ที่ไม่มีคีย์ถ้าพี่ออกเสียงอะไรผิดก็ขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับผมเพราะว่าพี่ก็เพิ่งมาเล่นแบบนี้เป็นครั้งแรกนะครับผมก็ ฝากด้วยนะน้องชายพี่ไปแล้วบ๊ายบาย